ถ้ายังรักกันอยู่ ถ้ายังมีใจ
ดูยังไงก็ไม่เหมือนเล่นละครนะ ผมว่าคุณภัทรลดาโดนพี่สาวหลอกเอามากกว่า
พี่น้องกันทำไมต้องหลอกกันด้วย ผมว่า สมรู้ร่วมคิดกันมากกว่ามั้ง
ผมว่าไม่น่าจะใช่นะครับ คุณภัทรลดาเป็นคนซื่อๆ แต่เป็นคนจริงจัง ดูอย่างตอนที่คุณภพใช้ให้ทำงาน ทั้งๆที่ทำไม่เป็นแต่เธอก็ไม่เคยยอมถอยแม้แต่ก้าวเดียว คนแบบนี้นะครับถ้าจับถูกจุดแล้วก็ หลอกให้ไปเสี่ยงอันตรายเธอก็ยังไป
ป้าเอ้ย นี่ไอ้บ้าจะไปตกนรกที่ไหนก็ไปเลยปะเลิกกวนฉันสักที อ้าว พัด พี่ขอโทษทีอ่ะพอดีพี่ไม่ทันดูชื่อ นึกว่าเป็นพวกโรคจิตโทรมากวน พัดมีอะไรเหรอจ๊ะ ได้แล้วเหรอพัด แล้วนี่พัดอยู่ที่ไหนอ่ะเดี๋ยวพี่ไปเจอ ได้จ้ะพัดรอพี่ตรงนั้นนะเดี๋ยวพี่ไปหาเดี๋ยวนี้แหละ ไม่เคยทำให้พี่ผิดหวังจริงๆน้องรัก
พัดถึงแล้วนะคะพี่พิมพ์พี่พิมพ์อยู่ตรงไหนแล้วคะ ค่ะเราเจอกันนะคะ
คุณช่วยพี่สาวคุณแบบนี้มากี่ครั้งแล้ว
ทำไมเหรอคะ
เปล่า ไม่ทำไม ผมแค่อยากรู้ว่าที่คุณโกงเงินผม มันมีพี่สาวคุณอยู่เบื้องหลังหรือเปล่า
ฉันตกลงอยู่กับคุณ2 ปีเพื่อใช้หนี้แล้ว ส่วนมันจะมีที่มาที่ไปยังไง มันก็ไม่เกี่ยวกับคุณ
รอนานไหมจ๊ะพัด
ไม่นานค่ะ
แล้วไหนล่ะหลักฐานเท็จพวกนั้น
อยู่ในนี้หมดเลยค่ะ
แล้ว พัดได้เปิดของในนั้นดูหรือยัง
พัดดูไปคร่าวๆนะคะ พอรู้ว่าเกี่ยวกับพี่พิมพ์พัดก็รีบเอาออกมาเลยค่ะ
ขอบใจนะจ๊ะ มาเดี๋ยวพี่ทำลายมันเอง
พี่พิมพ์ช่วยยืนยันกับพัดอีกทีได้ไหมคะ ว่าคุณไตรภพเขาทำอะไรกับพี่พิมพ์มาบ้าง
ก็เขาลวนลามพี่ สร้างหลักฐานเท็จขึ้นมาใส่ร้ายพี่หาว่าพี่ยักยอกเงินบริษัทไง มันอะไรอะพัด
พัดควรจะต้องถามพี่พิมพ์มากกว่ามั้งคะ ว่าพี่พิมพ์หลอกพัดทำไมอ่ะ คุณไตรภพเขาไม่ได้ลวนลามพี่ แล้วก็ไม่ได้มีหลักฐานเท็จอะไรทั้งนั้น ถ้าจะมี ก็มีแต่หลักฐานที่พี่พิมพ์ทำตัวเหลวไหลต่างหาก
นี่แอบดูหมดแล้วใช่ไหม ทุเรศที่สุด โกหกฉันเนี่ยเหรอสิ่งที่น้องสาวตัวเองทำกับพี่อะ
แล้วสิ่งที่พี่พิมพ์ทำกับพัดแล้วก็คุณอนบล่ะคะ ชีวิตพัดต้องเจอกับอะไรบ้างเพราะช่วยพี่ ทุกวันนี้ศักดิ์ศรีความเป็นคนของพัดก็แทบไม่เหลืออะไรแล้ว แต่สิ่งที่พัดได้กลับมา ก็มีแต่ความหลอกลวงที่พี่พิมพ์มีให้
นี่เธอทวงบุญคุณฉันเหรอ เธอลืมไปแล้วเหรอ สิ่งที่เธอทำให้ฉันยังไม่ได้แม้แต่เศษเสี้ยวบุญคุณที่ฉันทำให้เธอ เธอลืมไปแล้วใช่ไหมว่าฉันเป็นคนช่วยชีวิตเธอไว้ถ้าฉันไม่ช่วยเธอป่านนี้เธอก็จมน้ำตายไปแล้ว
ก็เพราะอย่างนี้ไงคะ พัดถึงต้องกลายเป็นคนขี้ลักขี้ขโมย ต้องยอมหักหลังคนที่ไว้ใจพัด แล้วสิ่งที่พัดได้กลับมา ก็คือพี่พิมพ์หักหลังพัดอีกที มันคงเป็นเวรกรรมตามสนองมั้งคะ
ไม่ต้องอ้างเวรอ้างกรรมเลยเธอโกหกฉัน นี่สมหัวกับนายไตรภพใช่ไหม เลี้ยงไม่เชื่อง ฝากบอกสามีเธอด้วยนะ ว่าฉันไม่ยอมหย่าง่ายๆแล้วอย่าหวังว่าฉันจะเดินออกมามือเปล่า ฉันเกลียดแก ได้ยินไหม ว่าฉันเกลียดแก ฉันเกลียดแก
ไปรายงานพี่สาวคุณมาละสิว่าแผนการล้มเหลว คราวหน้าจะมาไม้ไหนอีกล่ะ
ไม่มีคราวหน้าอีกแล้วล่ะค่ะ คุณพาฉันไปส่งตำรวจได้เลย เรื่องจะได้จบๆสักที
โจรกลับใจ คงถูกพี่สาวคุณลอยแพมาสิ ไม่พูดแบบนี้ แต่อย่าหวังว่าผมจะใจอ่อนนะ สำหรับคุณกับพี่สาวคุณ ผมไม่เหลือความเมตตาอะไรให้อีกแล้ว
ฉันก็ไม่เคยคิดเหมือนกันค่ะ ว่าคุณจะมีให้
ดี ฝันดีนะครับ
เธอจับคุณไตรภพไว้อยู่มือแล้วนี่เองน้องสาวพี่นี่น้ำนิ่งไหลลึก
ถ้ายังรักกันอยู่ ถ้ายังมีใจอยู่ อยากขอร้องให้เธอ หวนมา คงไม่สายเกินไป ที่เราจะกลับมา สานความรักในใจ ของเรา